และอันหนึ่งที่คนพูดกันเยอะมากพี่เจี๊ยบรู้ใช่ไหมครับว่าเขาบอกว่าอิชิอิเนี่ยน่าจะไปเป็นโค้ชทีมชาติไทยโย วันนี้คนพูดกันเยอะนะใช่ป่ะพอเห็นระบบการเล่นนะครับ
อืมอืม ครับ
อ่ะจะฟังคำตอบว่าพี่เจี๊ยบตอบว่ายังไงก่อนหรือว่าโยจะเล่าเรื่องอิชิอิก่อน
ให้ตอบก่อนเลยดีกว่าตอบก่อนเลยอ่า
อ่ะผมอยากให้ฟังนะครับ พี่เจี๊ยบบอกว่า ให้เขาสร้างเด็ก เพื่อไปติดทีมชาติเถอะค่ะแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ยกมือไหว้ขอร้องแล้ว <laughs> ขอร้องเถอะ
ขอร้องเถอะคือมันจะหมดทีมแล้วพี่ปู
อย่าเอาโค้ชไปอีกเลยเขาบอกอย่างนั้นนะฮะเขาบอกว่าให้อิชิเนี่ยสร้างเด็กเพื่อส่งให้ทีมชาติเถอะอ่ะแทนที่จะเอาอิชิไปนะครับ
อืม อืม
ให้เขาสร้างเด็กเถอะอันนี้ก็เป็นคำตอบไกลๆว่า ก็คงจะไม่ได้ปล่อยให้อิชิไปทำทีมชาติแต่อันนี้เราคุยกันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า
ครับ
ทีมชาติสนใจหรือสมาคมฟุตบอลสนใจนะครับแต่แฟนบอลเนี่ยบอกว่าอยากจะให้อิชิมาทำทีมชาติอยากจะเห็นสไตล์อิชิในทีมชาติไทยนะครับทีนี้พอพูดกันเยอะๆเนี่ยนะครับก็เลยต้องถามไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่อิชิที่จะตอบอีกว่าเขาจะไปทำทีมชาติหรือไม่ไปทำทีมชาติเพราะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเนื่องจากว่าเขามีสัญญาอยู่กับสมุทรปราการนะครับ แต่พอถามประธานสโมสรนะครับประธานสโมสรเขาก็ต้องตอบแบบนี้แหละว่า
ใช่
ไหว้แล้วให้สร้างเด็กดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้
<laughs> อ่า
นักบอลก็เหลือน้อยนะครับตัวดังๆก็ไม่มีถ้าไม่มีโค้ชเก่งๆอีกอย่างหนึ่งมันก็จะไปไม่ได้นะครับอันนี้คือคุณเจี๊ยบซีรีมาเขาบอกผมอย่างนั้นนะฮะ
ครับ อืม อ่า
ก็เป็นอันว่าจบข่าวทีนี้มันจบข่าวอยู่แล้วล่ะนะครับมันก็ว่ากันไม่ได้แฟนบอลก็เป็นเรื่องปกติเลยเขาเห็นโค้ชใครทำงานเก่งๆทำงานดีๆเนี่ยก็เป็นความคิดอิสระว่าอยากจะได้คนนั้นอยากได้คนนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
มันเป็นไปไม่ได้นะฮะอ่ะ
ครับ
โยก็ไปหาสูตรลับของอิชิมาว่า
อืม
ในยุคที่ไม่มีซูเปอร์สตาร์แบบนี้ เขาจะทำทีมอย่างไรใช่ไหม
ใช่ครับก่อนอื่นเลยพี่ปูเราเคยถามพี่เจี๊ยบกว่าจะได้อิชิอิมาเนี่ย
ครับ
โอ้โหพี่เจี๊ยบต้องบินไป2 ครั้ง3 ครั้งไปพูดคุยแนวทางไปเสนอหลายๆอย่างให้กับอิชิอิการเดินทางมาของอิชิอิครั้งนี้พี่ปู
อืม ครับ
อิชิอิไม่ได้ค่าเหนื่อยแพงมากนะพี่ปู ไม่ได้แบบแพงหลักหลายล้านเหมือนอากิระนิชิโนะหรือว่าใครหลายๆคนพี่ปู
อืม ครับ
ว่ากันว่าเนี่ย เงินเดือนเนี่ยอาจจะไม่แตะหลักล้านด้วย
อืม อ่าฮะ
จริงๆถ้าเราดูเนี่ย เรามองว่าโอ้โหอิชิอิต้องเงินเดือน1.5 ล้าน2 ล้านอะไรประมาณนี้ถึงจะอยู่กับเขาได้แต่ว่า ประเด็นคืออิชิอิเนี่ยมี
อืม
passion มีความอยากทำ แล้วมีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่พอมาสร้างนักเตะเคสในฤดูกาลนี้ของอิชิอิเนี่ยถามว่าคุณเจี๊ยบถามอิชิอิไหมว่าถ้าปล่อย3คนนี้ไปเนี่ย สมุทรปราการไหวไหม ทีมจะอยู่ได้ไหม มีการปรึกษากันก่อนพี่ปู อิชิบอกว่าไม่มีปัญหา ทำไมถึงไม่มีปัญหาผมไปถามน้องๆมาพี่ปูเขาบอกว่าตั้งแต่ที่อิชิมา อิชิให้ความเท่าเทียมกับซูเปอร์สตาร์ แล้วก็นักเตะที่กำลังขึ้นมาใหม่ เหมือนว่ารัฐมนตรีเท่าไหร่ประชาชนเท่าไหร่ ให้100 บาทเหมือนกัน ประมาณนี้ อิชิเป็นคนซ้อมบอลเน็ตอยู่ที่ประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงของอิชิอิเนี่ย เป็น2 ชั่วโมงที่คุณจะพักกินน้ำใน session ในการกินน้ำเนี่ย ประมาณแค่1 นาทีคือคุณเดินไปกินน้ำสมมุติว่าพี่ปูเดินไปกินน้ำที่ตู้เย็นเนี่ย ซ้อม พักเบรกพี่ปูเดินไปกินน้ำที่ตู้เย็น พี่ปูกลับมาคือซ้อมต่อเลยนะ ไม่มีอ้าวเป็นไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่า อันนี้คือส่วนที่เข้มข้นสมมุติว่าวางกลวยอยู่5 กลวยในการ speed เด็กไทยจะผ่อนประมาณกลวยที่4แต่อิชิไม่ได้นะพี่ปู คุณต้องผ่อนหลังจากหมดกลวยที่5ก่อน เขาบอกว่าอิชิเข้มงวดเรื่องนี้มาก อีกหนึ่งส่วนที่อิชิบอกว่า ทำให้นักเตะกับอิชิเนี่ยเป็นกันเองมากๆอิชิเป็นคน friendly มากสมมติพี่ปูสมมติอิชิบอกพี่ปูว่า แท็กติกนี้เนี่ยพี่ปูต้องเคลื่อนไปทางนี้ทางนี้นะแต่พี่ปูงง พี่ปูบอกว่าพี่ปูไม่เข้าใจ พี่ปูไม่เข้าใจพี่ปูเดินไปถามอิชิได้เลยผ่านล่ามคุยกันได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะผมไม่เข้าใจแท็กติกนี้ของอิชิเนี่ยแลกเปลี่ยนกันได้เลย คือโชคดีที่นักเตะสมุทรปราการหลายๆคนอย่างผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำไหมอย่างธีรดลฉ่ำรัศมีแต่ก่อนเนี่ย เขากล้าที่จะเดินไปถามพี่ปู แต่นักเตะบางคนนักเตะดาวรุ่งอย่างกับหลายๆสโมสรเนี่ยถ้าโค้ชฝรั่งบอกว่าคุณไปทางนี้เนี่ย ถ้าพี่ปูยืนงงๆอยู่เนี่ย พี่ปูจะไม่กล้าไปถามก็จะเล่นมั่วๆแล้วเดี๋ยวโดนโค้ชด่าเอาอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าที่สมุทรปราการไม่ใช่ที่สมุทรปราการเนี่ยพี่ปูเดินเข้าไปถามเลย
ครับ
อิชิมีคำตอบให้ อธิบายแท็กติกถามหลายคนเขาถามว่าแล้วอิชิเนี่ยตัวต่อตัวดีไหมเรียกนักเตะไปตัวต่อตัวไหมเขาบอกว่าอิชิแทบน้อยมากที่จะเรียก นักเตะเข้าไปคุยตัวต่อตัว อิชิเน้นแท็กติก สำหรับลูกเกม small side game ในการเล่นเท้าฟุตบอลเท้าต่อเท้า ถ้าพี่ปูไม่ได้จริงๆในเกมเนี้ย ค่อยเรียกออกมาคุย ตรงนั้นเลยว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อธิบายให้เข้าใจให้เคลียร์ตรงนั้นจนกว่าจะทำได้อิชิจะไม่มีซ้อมน้อยกว่า2 ชั่วโมงมีแต่บวกเข้าไป 10-15 นาที ในการซ้อมแต่ละวัน
นี่คือเคล็ดลับ
ทำไมใช่ครับทำไมอิชิอิถึงมั่นใจว่าการเสีย พีระดลการเสียจักรพันธ์แล้วก็การเสียเจ้าเอี้ยง ออกไปเนี่ย จะไม่ส่งผลกระทบต่อทีม เขาบอกว่า อย่างแรกเนี่ยอิชิเน้นฟุตบอลเท้าต่อเท้าหนึ่ง
อืม
สองเขาบอกว่าเด็กไทยนะพี่ปู
อืม อืม
ศักยภาพพอกัน ใกล้เคียงกันมากจริงๆแล้วเด็กไทยมี
อืม อืม
basic ฟุตบอลที่ดี
อืม
โดยเฉพาะฟุตบอลเท้าต่อเท้าแต่จะขาดแค่
อืม
การเคลื่อนตัวในสนาม
อืม
และแท็กติกที่แตกต่างจากที่อื่น
อืมอืม
ใครจำได้สมัยโค้ชหลังชันวิทย์ผลชีวินเอาทีมชาติไปซ้อมที่ แมนซิตี้
ครับอือฮึ
โค้ชของแมนซิตี้เนี่ย มาบอกตอนนั้นผมจำได้เลยอะ มาบอก
อืม
ผู้สื่อข่าวของเราแล้วเขียนออกมาว่าจริงๆแล้วทีมชาติไทย
ครับ
basic ดีมากเลยแต่ว่าการเคลื่อนที่เนี่ยน้อยมากพี่ปู
อืม อืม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 
เขาบอกการเคลื่อนที่หาฟุตบอลเนี่ยมันน้อยมาก
เพราะเรา ถูกสอนมาแบบว่าเล่นกับบอล ถ้ามีบอลเนี่ยเราจะรู้ว่าจะเล่นยังไงแต่ถ้าคนไม่มีบอลถูกไหม มันจะเล่นไม่ค่อย
จะวิ่งตัวเปล่าไปทางไหน
วิ่งตัวเปล่าไปทางไหนซึ่งสำคัญพอๆกับคนที่มีบอลนะเพราะ
ถูกครับ
ใน 22คนคนที่มีบอลมีอยู่แค่คนเดียวถูกไหม
ถูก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 
อ่า อืม
อันนี้ พออิชิเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเด็กๆมีความสุข เด็กๆพยายามจะ
อืม
เขาเรียกว่าจะเอาความรู้จากอิชิเยอะมาก
อืมอือฮึอืม
อิชิไม่ใช่คนดุพี่ปูในสนามไม่ใช่คนดุแต่เป็นคนเคี่ยว
ครับ อืม
เข็นจะได้
อะฮะ
แล้วอย่างแรกที่จะเล่นแล้วก็อยู่กับอิชิได้ก็คือนักเตะต้องฟิตพอฟิตแล้วสมองมันไปตามความฟิต
อืม อืม อืม
ถ้าคุณไม่ฟิตยังไงสมองมันก็ไม่สั่งการ
อืมอืม
อันนี้คืออย่างแรกเลยที่อิชิเน้นมากทำไมสมุทรปราการถึงสู้กับเชียงรายได้สบาย
อือฮึ อืม
เพราะนักเตะของสมุทรปราการจุดเด่นคือความฟิต
อืม
ฟิตมากฟิตเยอะมากจริงๆ
อืม อือฮึ
แต่ว่าจะยืนระยะได้ขนาดไหนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องรอดู
อืม
เอานักเตะจากปลวกแดงมาเยาวชนนะเอานักเตะจากราชมิตรบางแก้วมาเอามาเป็นตัวเสริม
อืม
หลายคนว่าน่าเป็นห่วงแต่ว่าพอเราดูเกมแรกแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่า
อืม อืม
หนึ่งอิชิเข้ามาเน้นฟุตบอลเท้าต่อเท้าก่อน basic อย่างแรกคุณแปบอลให้ตรงก่อน และเดี๋ยว
<chuckles>
การเคลื่อนที่เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วนักเตะไทยเกลียดการแปบอลยืนแปบอลทีละ20-30
อา
20-30 ครั้งที่สุดพี่ปูมาแล้วอยากยิงประตูมาแล้วอยากเล่นลิงแล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้ว basic แรกก็คือการแปบอลให้ตรงก่อน
เออ อืมอือฮึ อาบางคนบอกว่าอย่าเพิ่งรีบอวยมันเป็นแค่นัดแรกเราก็ยืนยันว่านัดต่อไปมันอาจจะไม่อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่า
ถูกครับ
ยาวๆมันอาจจะไม่อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าด้วยคุณภาพผู้เล่นเนี่ย มันเป็นรองเขาเยอะจริงๆตัวหลักๆไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเรากำลังจะมาคุยกันถึงทัศนคติแล้วก็แนวทางนะครับในการทำทีมของอิชิอิอย่างที่หลายคนบอกว่าเขาน่าจะขึ้นมาเป็นโค้ชทีมชาตินะ